สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องอุปกรณ์ในการอบชุบโลหะนะคะ การอบชุบโลหะเป็นกระบวนการที่สำคัญในอุตสาหกรรมต่างๆ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มความแข็งแรง ความเหนียว และความต้านทานการสึกหรอ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในงานอบชุบโลหะจำนวนมากหลายประเภทนะคะ แต่ละประเภทมีหน้าที่และวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันไปค่ะ เตาอบ Furnaces เตาอบเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ให้ความร้อนแก่โลหะ มีทั้งแบบเบสและแบบต่อเนื่อง แหล่งให้ความร้อนอาจเป็นไฟฟ้า แก๊ส หรือน้ำมัน ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ หรือโทโมคัปเปิลนะคะ ช่วยให้ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ เรามาดูอันแรกกันนะคะ เป็นเตาอบแบบเบส เหมาะสำหรับการอบชุบโลหะเป็นชุด อันที่ 2 เตาอบแบบต่อเนื่อง เหมาะสำหรับการอบชุบโลหะจำนวนมากอย่างต่อเนื่องค่ะ อันที่ 3 ระบบการควบคุมอุณหภูมิ ช่วยรักษาอุณหภูมิให้คงที่ตามที่ต้องการค่ะ อันต่อไปนะคะ อ่างชุบ Quenching Tank นะคะ อ่างชุบใช้สำหรับลดอุณหภูมิของโลหะอย่างรวดเร็ว มีวัสดุหลายชนิดที่ใช้ เช่น น้ำมัน น้ำ และโพลิเมอร์ ระบบทำความเย็นและระบบกวน ช่วยควบคุมอุณหภูมิและอัตราการเย็นตัวค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือน้ำ 2. น้ำมัน 3. โพลิเมอร์นะคะ เหมาะสำหรับการชุบแข็งอลูมิเนียม ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ควบคุมบรรยากาศ Atmosphere Control Equipment อุปกรณ์ควบคุมบรรยากาศเพื่อใช้ป้องกันออกซิเดชันของโลหะขณะที่เราอบชุบ แก๊สที่ใช้มักจะเป็นแก๊สไนโตรเจน อาร์กอน หรือฮีเลียม เครื่องผลิตแก๊สและระบบควบคุมความดันช่วยรักษาบรรยากาศที่เหมาะสมค่ะ อันแรกนะคะก็คือไนโตรเจน ใช้เพื่อป้องกันการเกิดออกซิเดชัน 2 อาร์กอน ใช้สำหรับโลหะที่ไวต่อการเกิดออกซิเดชัน 3 ฮีเลียมนะคะ ใช้สำหรับการอบชุบที่เป็นโลหะพิเศษค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการตรวจสอบและการทดสอบค่ะ Inspection and Testing Equipment นะคะ อุปกรณ์ตรวจสอบและทดสอบเพื่อใช้ควบคุมคุณภาพของโลหะหลังการอบชุบ เครื่องทดสอบความแข็ง กล้องจุลทรรศน์ และเครื่องทดสอบแรงดึงที่เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการตรวจสอบคุณภาพและคุณสมบัติทางกลและโครงสร้างจุลภาคค่ะ ก็จะมีเครื่องทดสอบความแข็งนะคะ แบบล็อกเวล แบบวิกเกอร์ และก็แบบบิเนลค่ะ ต่อไปจะเป็นกล้องจุลทรรศน์ค่ะ สามารถตรวจสอบโครงสร้างจุลภาคของโลหะได้ ถัดไปนะคะ เครื่องทดสอบแรงดึงค่ะ เป็นการวัดความแข็งของโลหะค่ะ ขอบคุณค่ะ